นะครับแต่เริ่มต้นเลยมีความพิเศษมากๆครับจากนะครับสมาชิกตัวน้อยของเรานะครับที่เป็นสมาชิกใหม่จิตวิญญาณโตไวมากนะครับเร็วมากเคยขึ้นมาเป็นคำพยานณเวทีแห่งนี้ธรรมะที่นี่แต่วันนี้ครับน้องจะมาถวายเพลงพิเศษนะครับ ตบมือต้อนรับน้องภูครับ น่ารักไหมน่ารักนะครับ ลูกชายผมเองนะฮะ วันนี้จะมาร้องเพลงอะไรลูก
ข้าจะร้องออกพระนามครับ
ชัดๆข้าจะร้องออกพระนามเอาเชิญครับ
ข้าจะร้องออกพระนาม
ได้กันหรือยัง โอเคได้แล้วนะโอเคครับ พร้อมยัง one two three four ลุกขึ้นนะพร้อมครับลุกขึ้นด้วยกันครับยืนขึ้นด้วยกันยืนขึ้นด้วยกัน ครับ ครับยืนขึ้นเลย one two three four นามสรรเสริญพระองค์พระเยซู พระเยซู พระเยซู ผู้เจ้าฝ่า
พระเยซู พระเยซู ดวงใจ พระเยซูพระเยซูพระเยซู ฉัน ขอบคุณนะ เขาผู้ยิ่งใหญ่พระบิดาชีวิตเปลี่ยนดวงใจ พระเยซูพระเยซูพระเยซู พระเยซูพระเยซู ให้
น้องน้องบอกว่าไงนะ
อืมไม่ยินไม่ได้ยินเสียงตัวเองเลย
ขอเสียงปรบมือดังๆขอเสียงปรบมือดังๆให้น้องตูด้วยครับผมพระเจ้าอวยพรมากๆนะครับเชิญครับ พี่ต้องหนูไม่ได้ยินเสียงตัวเองเลย ครับผมครับผมขอบคุณทีมนมัสการครับผม นะครับก็นะครับในนะครับท่านต่อไปนะครับผม จะเป็นคำพยานนะครับ จะมีคำพยานดีๆนะครับจากพี่น้องนะครับคริสตจักร Jaisamarn Pluakdaeng ของเรานะครับเรียนเชิญครับผมพี่โอปอครับผมก็ได้ปรบมือให้พี่โอปอครับ ลองเทสไมค์ดูก่อนนะครับว่าได้ยินเสียงตัวเองไหม
สวัสดีครับทุกคน ฮาเลลูยา ฮาเลลูยา ขอบคุณพระเจ้านะครับ สำหรับ วันนี้ ที่พระเจ้านำเรา นำผมมาที่นี่ ครับคำพยานของผมอ่ะ เอ่อมันต้องเริ่มตั้งแต่เมื่อก่อนตอนที่ผมยัง เป็นเด็กๆเป็นวัยรุ่น ผมก็มานมัสการพระเจ้า มา อธิษฐานกับพระเจ้า ตอนนั้นผมก็เข้มแข็งกับพระเจ้ามากแล้วก็ นำนมัสการนำเรียนระวี ขอบคุณพระเจ้าตรงนั้น แล้วเมื่อผมถึงวัยทำงานทำ ออกมาจากที่นั่นออกมาที่คริสตจักรอุบล ตอนอายุยี่สิบ ตอนออกมาใหม่ๆครับก็ แสวงหาโบสถ์ว่าเออเราจะไปนมัสการพระเจ้าที่ไหนดี ก็มีที่หนึ่งที่ หน้าอนามัยห้วยป่า แล้วก็ ไปนมัสการพระเจ้า ประมาณปีหนึ่งไม่ถึงปีด้วยซ้ำครับแล้วเขาแล้วโบสถ์เขาก็ย้ายไปไกลมากแล้วผมก็ไม่มีเวลาไปแล้วตอนนั้นก็ติดเรียนด้วยติด เรียนไปทำงานไปครับเรียนปวส ครับ หลังจากนั้นผมก็ เหมือนกับตายจากพระเจ้าเลย ตั้งแต่นั้นมาจนถึงวัน ช่วงปีใหม่เป็นเวลาสิบแปดปีที่ผมไม่ได้ไปนมัสการพระเจ้าอย่างแท้จริง อาจจะไปบ้างแต่ว่าการนมัสการพระเจ้ามัน มันไม่สุดใจนะ ไม่ทำให้ผมแบบว่า อาจจะมีความบาปบางอย่างที่ปิดกั้นระหว่างผมกับพระเจ้า ทำให้ผมอะ หลงไป นานมาก จนกระทั่งแบบ ติดยาเสพติดก็ติด ไปเสพยาไปกับเพื่อนไปทุกสิ่งทุกอย่างไปสารพัดเลยจนชีวิตของผมอ่ะดิ่งลงดิ่งลงดิ่งลงอย่างเดียว ไม่ไม่มีอะไรดีขึ้น สิบแปดปีแห่งความว่างเปล่า ไม่มีอะไรเลย จนกระทั่ง เมื่อช่วงปีใหม่ น้ากับป้า เหมารถมา เหมารถ แล้วคนขับรถคือ ศิษยาภิบาลที่คริสตจักรอุบล แกแก่มากแล้ว แต่แกแกก็ ยังมีกำลังขับรถอยู่ พระเจ้าเสริมกำลัง แกก็ มากับป้าน้ากับป้าก็ไปโบสถ์ ทุกวันอาทิตย์แล้วก็ทำอาหาร ให้ที่โบสถ์ทานด้วย แล้วก็ มาผมก็ต้อนรับอย่างดีครอบครัวผมก็ต้อนรับอย่างดีต้อนรับอาจารย์อย่างดีแกก็ ไม่อยากนอนห้องแกอยากกางเต็นท์นอนแถว โรงรถผมอ่ะ แล้วบรรยากาศที่บ้านผมดีมาก แกก็กางเต็นท์แล้วแกก็มีความสุข แล้วทีนี้แกก็ ยื่นยื่นรูปภาพอะที่ถ่ายกันใน ชั้นเรียนเรามีการนำนมัสการเล่นกีตาร์ทุกสิ่งทุกอย่าง ผมแบบตื้นตันใจมากเพราะว่า ในภาพผมภาพนั้นอ่ะ มันแบบ อือหือ เราแบบห่างกับพระเจ้ามากเลย ขนาดนั้น ผมก็เลย คิดในใจว่าทำไงดี เรา ก็ไม่รู้ว่า พระเจ้าโดนใจให้ ผู้รับใช้ของพระองค์เนี่ย มาบอกเราว่าไปโบสถ์ ไปนมัสการพระเจ้า แล้วคำพูดของ ของ อาจารย์เล็ก แกชื่ออาจารย์เล็ก บอกว่า เป็นอาจจะเป็นครั้งสุดท้ายที่ได้เราเจอกันเพราะว่าแกแก่มากแล้วต่อไปไม่รู้ว่าจะได้เจอหรือเปล่าแกเอารูปมาไว้แล้วก็เลยว่าเป็นพันธกิจครั้งสุดท้ายสำหรับครอบครัวนี้ เช้าวัน ที่สาม ก่อนที่แกจะกลับ ผมก็ มีโอกาสได้คุยกับแก คุยว่า แกเรียกผมมานั่งที่ไม้หินอ่อนตรงหน้าบ้านตรงสวนหน้าบ้าน แล้วแกก็ผมกับแกก็ วางมืออธิษฐาน ขอพระเจ้า ชำระบาป ผมตื้นตันใจมาก ร้องไห้ออกมา แบบสัมผัสได้ถึงความรักของพระองค์นะครับ เป็นความรักที่ยิ่งใหญ่ ความรักที่บริสุทธิ์ ไม่ต้องการสิ่งใด ผมรักพระองค์มาก ผมก็เลยสัญญาตัวเองว่าผมจะมาบวช ทุกวันอาทิตย์ผมจะมานมัสการพระเจ้า แล้วผมจะมารับใช้พระองค์ ไม่ว่างานใดก็ตาม งานเล็กงานน้อยงาน อะไรก็ตามที่ผมสามารถทำได้ ผมเชื่อว่า พระเจ้าให้อภัยผม ในทุกเรื่องที่ผมทำตลอดสิบแปดปี ก่อนที่ผมจะมาจากที่นู่น ผมก็เคยทำบาปไว้ต่อหน้าพระเจ้าก็คือ เรื่องนี้ผมไม่เคยคุยกับใครเลย มันเป็นบาปที่ผมคิดว่ามันรุนแรงมาก ผมเอาเงินจากพระเจ้าไป จากถุงถวายข้างล่าง ห้าร้อยบาท ตอนนั้น ผม ออกมา <coughs> คือตอนนั้นเลิกนมัสการแล้วผมก็ ผมก็ ไม่รู้ในใจคิดไงไปล้วงถุงถวายแล้วก็ตอนนั้นเขาก็เก็บเงินไปหมดแล้วผมก็รู้ว่าเขาเก็บเงินผมก็ล้วงเล่นๆเฉยๆปรากฏว่ามีเงินหนึ่งพัน แล้วก็มีเพื่อนอีกคนหนึ่ง เห็นผมล้วงออกมาแล้วเป็นแบงค์พัน มองหน้ากัน แล้วว่าเอาไหม อีกคนหนึ่งก็อยากได้ เขาก็ อยากจะ เอาไปใช้ไปเที่ยวไปเนี่ยคือด้วยด้วยความที่ว่าความคิดที่มันไม่ดี เข้ามาในหัวสมองเรา หลังจากนั้นก็ไปแลก แบ่งกันคนละห้าร้อย ความผิดนี้มันผมบางทีผมก็รับไม่ได้ ผมก็เลย สารภาพความผิด ต่อหน้าอาจารย์เล็ก ว่าผมจะเริ่มต้นใหม่ ขอพระเจ้าเสริมกำลัง ขอพระเจ้าอภัย ในสิ่งที่ผมทำไป ก็ผมมาพูดตรงนี้ให้ทุกคนได้รู้ ผมมาเป็นพยานให้กับพระเจ้า ขอบคุณพระเจ้า ที่พระเจ้าเปลี่ยนแปลงผม พระคุณ พระเจ้า นั้นแสนชื่นใจ ช่วยได้ คนชั่ว อย่างฉัน ครั้งนั้นฉันลง พระองค์ ตามหา ตาบอด แต่ฉัน เห็นแล้ว ขอบคุณพระเจ้า
ขอพระเจ้าทรงอวยพระพรแล้วก็ทรงเสริมกำลังนะครับให้กับพี่โอปออย่างมากนะครับคริสตจักร Jaisamarn Pluakdaeng ที่นี่ ยินดีต้อนรับ นะครับแล้วก็ อยากให้นะครับมาร่วมนะครับในการที่จะมาเสริมสร้างสามัคคีธรรมร่วมกิจกรรมกันร่วมกัน นะครับยินดีต้อนรับนะครับแล้วก็นะครับรวมถึงนะครับก็อย่างที่ผมได้ประกาศออกไปนะครับในวันเซลล์นะครับเรามาร่วมกันมาอยู่ใกล้ชิดพระเจ้า พระเจ้าเป็นพระเจ้าของคนบาป พระเจ้า อภัยให้เราได้เสมอไม่ว่าเราจะทำเหตุการณ์ใดๆเลวร้ายแค่ไหนเมื่อวันหนึ่งเราถ่อมใจ สารภาพความผิดบาปและมากับพระองค์พ่อคนนี้รักลูกเสมอต้นเสมอไปและจะรักตลอดไปอาเมน ครับผม และในช่วงต่อไป อย่างที่ผมบอกนะครับมีประมาณยี่สิบกว่ารายชื่อนะแต่วันนี้เราคัดมาพิเศษนะครับ <laughs> ก็มีเพลงพิเศษครับจากนะครับ ผู้เชื่อของเราอีกหนึ่งท่านนะครับที่บอกว่าเพิ่งเข้ามารับเชื่อได้ไม่นาน นะครับรักพระเจ้ามากนะครับและวันนี้จะมาร้องเพลงพิเศษให้กับเราฟังขอเชิญพี่นุชครับ สวย มีแต่คนหน้าตาดีนะครับที่นี่นะครับผมคัดมาแล้วนะครับโอ้เขินนะ ขออนุญาตเป็นแบ็คอัพเล่นให้ให้พี่เขาบ้าง รุ่นรุ่นนี้ยังต้องต้องช่วยด้วยนะ ไม่ต้องเขินมากก็ได้จับพื้นจับนี่คุณพูดอยู่ตรงนู้นพูดอยู่ตรงนู้น
ขอบคุณพระเจ้าค่ะวันนี้จะมาร้องเพลงนะคะ น้ำแห่งชีวิตค่ะ ใจที่กระหายและเหนื่อย ใจที่ทนทุกข์ลำบาก ใจที่หมดหวังทุกอย่าง จงเข้ามา ใจที่กระหายและเหนื่อย ใจที่ทนทุกข์ลำบาก ใจที่หมดหวังทุกอย่าง จงเข้ามา พระองค์เป็นน้ำแห่งชีวิต ให้เราดื่มน้ำแห่งชีวิต หล่อเลี้ยงหัวใจ ให้ชีวิตใหม่ แม่น้ำแห่งชีวิตจะรินไหล มาจากใจ ใจที่กระหายและเหนื่อย ใจที่ทนทุกข์ลำบาก ใจที่หมดหวังทุกอย่าง จงเข้ามา พระองค์เป็นน้ำแห่งชีวิต ให้เราดื่มน้ำแห่งชีวิต หล่อเลี้ยงหัวใจ ให้ชีวิตใหม่ แม่น้ำแห่งชีวิตจะรินไหล พระองค์เป็นน้ำแห่งชีวิ
แห่งชีวิต
พระองค์คือน้
ดื่มน้
ำแห่งชีวิต หล่อเลี้ยงหัวใจ ให้ชีวิตใหม่ แม่น้ำแห่งชีวิตจะรินไหล มาจากใจ
ในระหว่างที่เขาสั่นเหงื่อผมก็แตก ครับผม นะครับเดี๋ยวยังมีอีกหนึ่งท่านนะครับผมที่นะครับ เป็นทีมนมัสการของเรานะครับที่ วันนี้นะครับอยากจะขึ้นมาถวายเพลงพิเศษนะครับทิ้งท้ายนะครับอีกหนึ่งท่านเชิญน้องหนึ่งครับผมขอเสียงปรบมือต้อนรับน้องหนึ่งครับ
ก็ สวัสดีพี่น้องทุกๆคนนะคะ เอ่อหนึ่งรู้ว่า พี่น้องทุกคนที่เข้ามาในโบสถ์นี้นะทุกคนก็แบกภาระหนักเข้ามานะแล้วก็เหน็ดเหนื่อยมากแต่หนึ่งอยากจะบอกว่า <coughs> ไม่ว่าเราจะเจออะไรมานะคะ ให้เราขอบคุณพระเจ้าทุกกรณีนะคะ ทุกครั้งทุกทีที่ลูกต้องพบอะไร ไม่ว่าจะทุกข์ทนหรือมีความสุข หรือไม่ แม้ว่าโลกจะวนเวียนและเปลี่ยนหมุน ยังไง ลูกก็ยังรอดพ้นผ่านไป ได้ ทุกที เพราะพระคุณนั้นมากมายที่ยิ่งใหญ่ฉันเปี่ยมล้นท ทำให้ลูกจะมีเดินจากความสับสนไม่แน่ใจ ในเส้นทางนี้โปรดให้ลูกขอพระคุณไม่ว่าจะเจออะไร ขอพระคุณไม่ว่าจะทุกข์หรือเสียใจ และอย่าให้ลูกลืมพระองค์ในวันเวลาที่สุขใจ ขอทรงเมตตา ให้ลูกขอบพระคุณเสมอไป ไม่รู้ว่าพรุ่งนี้ลูกนั้นจะพบ อะไร ไม่ว่าความคาดหวังจะเป็นดังใจ หรือไม่ แม้ว่าโลกจะวนเวียนและเปลี่ยนหมุน ยังไง ลูกก็แน่ใจ ว่าจะผ่านไปได้เหมือนทุกที เพราะพระคุณนั้นมากมายที่ยิ่งใหญ่ฉันเปี่ยมล้นทำให้ลูกมีแรงจะเดินจากความสับสนไม่แน่ใจ ในเส้นทางนี้ โปรดให้ลูกขอพระคุณไม่ว่าจะเจออะไร ขอพระคุณไม่ว่าจะทุกข์หรือเสียใจ และอย่าให้ลูกลืมพระองค์ในวันเวลาที่สุขใจ ขอทรงเมตตา ให้ลูกขอพระคุณเสมอไป ทุกคนคะ หนึ่งอยากให้ทุกคนร้องเพลงนี้ไปด้วยกันเราจะขอบคุณพระเจ้าร่วมกันนะคะวันนี้ ขออนุญาตไม่ใช้เสียงดนตรีค่ะ เพราะพระคุณนั้นมากมายที่ยิ่งใหญ่ฉันเปี่ยมล้นทำให้ลูกมีแรงจะเดินจากความสับสนอย่างแน่ใจ ในเส้นทางนี้ โปรดให้ลูกขอพระคุณไม่ว่าจะเจออะไร ขอพระคุณไม่ว่าจะทุกข์หรือเสียใจ และอย่าให้ลูกลืมพระองค์ในวันเวลาที่สุขใจ ขอทรงเมตตา ให้ลูกขอพระคุณโปรดให้ลูกขอพระคุณ ไม่ว่าจะเจออะไร ลูกขอบพระคุณ ไม่ว่าจะทุกข์หรือเสียใจ และอย่าให้ลูกลืมพระองค์ ในวันเวลาที่สุขใจ ขอทรงเมตตา ให้ลูกขอบพระคุณ โปรดให้ลูกขอบพระคุณ ไม่ว่าจะเจออะไร ลูกขอบพระคุณ ไม่ว่าจะทุกข์หรือเสียใจ และอย่าให้ลูกลืมพระองค์ ในวันเวลาที่สุขใจ ขอทรงเมตตา ให้ลูกขอบพระคุณเสมอไป และขอทรงเมตตา ให้ลูกขอบพระคุณหมดหัว ใจ ขอบคุณพระเจ้าทุกกรณีค่ะ